สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่เสียง Test hello one two three นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แรมสองค่ำเดือนแปดปีขาน ในวันนี้ ห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่า เป็นวันโลกาวินาศนะครับ แล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นพิธีทางพระสงฆ์องค์เจ้าการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ และในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน เข้าพรรษาด้วยนะครับ สามเดือนเนี่ยนะ เข้าพรรษาก็ งดเหล้า นะ เออ เพราะฉะนั้นงดเหล้าเข้าพรรษา นะ กิเลสอบายมุขต่างๆนะให้งดไว้ก่อนเลย นะครับ งดเหล้าไม่พอ ก็ต้องงด กัญชาด้วย <laughs> เขาจะมีมีศีลข้อที่ห้าใช่ไหม สุราเมรยะ เอ่อ มัชชะนะ เดี๋ยวเพิ่มเติมเข้าไป อาจารย์เพิ่มเองนะ เป็นข้อที่หก กัญชาเมรยะมัชชะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นกระแสนะ เออ ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะ จะมาพูดถึง ความฝันนะเออบอกไปแล้วเรื่องทำการมงคลนะครับ ความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรมสองค่ำความฝันในแรมสองค่ำเนี่ยจะเป็นจริงในสามวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นคุณฝันอะไรก็แล้วแต่พยายามฝันให้ดีเข้าไว้ คุณจะประสบผลความสำเร็จ เฮ้ยถามว่าลอตเตอรี่ออก <laughs> แสดงว่าถ้าคุณฝันดีเนี่ยนะเออคุณมีโอกาสได้ไปขึ้นลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตแน่นอนเลยนะเออ โอเคอันนี้ ต่อมามาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน พฤหัสบดีนะครับเป็นสวัสดีมากสระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะ มีโชคลาภนะครับ <coughs> โอเคนะอันนี้เดี๋ยวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะเออจะมาเสี่ยง เซียมซีประจำวัน นะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ เออ สาธุนะครับใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการ จงรวยหน้าบัดนี้สาธุ เออ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะรวยแล้วนะเออรวยหน้าบัดนี้ได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่ยี่สิบหก ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง นะครับอาจจะมีเกณฑ์การต้องรับผิดชอบนะในเรื่องต่างๆนะครับเออแต่คุณต้อง รักษาศีลนะครับทำในสิ่งที่ดีถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมศีลธรรมเข้าไว้ดีสุดจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็จะสมความปรารถนาแต่ยัง ไม่สำเร็จไปตามดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นักนะครับก็จะสำเร็จส่วนหนึ่ง นะต้องรอคอยสักระยะหนึ่งนะครับ ในด้านของความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาหย่าร้างกันนะด้านความรักนะมาพูดถึงการสมัครงานธุรกิจ อย่างธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาอุปสรรค นะครับทำให้ขั้นขาดทุนได้ นะการสมัครงานต้องรอคอยไปสักระยะหนึ่งนะครับมาพูดถึงคะแนนสอบก็ไม่ดีนะคะแนนสอบไม่ดีดวงชะตาในวันนี้ ดวงด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาการก็อาจจะหนักขึ้นนะครับถ้าจะต้อง รีบนะครับรักษาตัวอย่างเร่งด่วนนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ โรคปอดแล้วก็โรคท้อง ส่วนล่างนะเออก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ แข็งแรงสมบูรณ์นะถ้าท่านใดสนใจที่จะเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ นะครับหรือจะดูดวงชะตาก็ติดต่อมาได้ นะครับเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพเออก็ได้ด้วยเช่นกันซิมเลียงเลี้ยงเหลาเอียปอ โอเค <coughs> อันนี้เดี๋ยวจะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตามาพูดถึงในเรื่องของสี นะสีที่ควรเว้นนะครับวันนี้ก็ให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะครับเอ่อสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์นะครับสีที่รองลงมาเหลืองได้ นะเขียวก็ได้นะครับอัญมณีก็คือทองคำ ฉะนั้นวันนี้ก็มีโอกาสที่ทองคำจะขึ้น นะครับก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะก็ขอให้รวยๆรวยๆนะเออใคร เล่นทองอยู่คุณมีโอกาสรวยอยู่แล้วนะคุณก็ต้องดูตลาดนิดนึงมันขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ต่อมา มาพูดถึงทิศนะครับทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ <coughs> นะแล้วมาดูตามวันเกิดก่อน ดวงชะตาตามวันเกิดคนที่ไม่ดีก่อนเลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยดาวเสาร์เป็นการากินีสัญจร เพราะฉะนั้นให้ระวังปัญหาเก่าๆเคราะห์กรรมนู่นนี่นั่นจะกลับมาสร้างความเสียหายให้กับคุณ นะครับการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะเอ่อคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์คุณจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างรวดเร็วในวันนี้เลย นะครับเพื่อให้คุณทำจิตใจให้สบายๆนะซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอส่วนมวยพระโชคลาภเข้ามาดีอยู่แล้วคนเกิดในวันอาทิตย์และชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณจะมีความมั่นคงมีเงินมีทอง นะครับพยายามกินเยอะๆเข้าไว้ที่สุดนะนะเออล่ำซำมีกินมีใช้มีเงินมีทองต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร นะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามความบอกบั่นได้มากนะครับในการก่อร่างสร้างตัว นะทำงานให้ดีที่สุดจะประสบผลความสำเร็จนะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีผู้ใหญ่คนนี้เป็นคนที่ ใบหน้าออกเป็นแปนเล็กน้อยนะครับทั้งหญิงทั้งชายเป็นคนที่พูดคุยเจรจาเก่ง นะในดวงชะตาของคุณนะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าคุณเนี่ยจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถที่ดีในดวงชะตา มีสังคม นะครับการเรียนการสอบในวันนี้ก็ถือว่าดีนะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคนเกิดวันพุธกลางคืนถือว่าคุณ ปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับโรคลมทั้งหมดนะครับรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วย นะต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเค อันนี้ก็ ครบแล้วนะตามดาวก็จะมาพูดถึงดวงดาว นะครับที่จะได้กำหนด ในวันนี้เสาร์ก็ยังเสียอยู่นะครับดาวพระเกตก็เสียอยู่นะ และในวันนี้ดาวพระจันทร์ก็เพ็ญ พระจันทร์เพ็ญช่วงเวลาตีหนึ่งเจ็ดนาที นะครับเพ็ญก็อยู่ที่ราศีธนู ก่อนย้ายนะครับเพราะฉะนั้นเพ็ญที่ธนูแล้วก็เมถุน แสดงว่าคุณต้องฝัน เออเนี่ยเนี่ยมันเล็งกันมาจะพูดพูดมากไป นะเนี่ยคุณต้องมีสิ่งที่ดีนะรวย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  ต่อมานะครับแล้วดาวพระจันทร์ย้ายราศีเนี่ยดาวพระจันทร์ย้ายราศี นะครับช่วงเวลาตีห้ายี่สิบนาทีตำแหน่งก็เป็นจันทร์อดิศร นะครับก็ถือว่ามีเสน่ห์ดีในดวงชะตา นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปากในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะครับรวมถึงกรกฎต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะครับปัญหาทางสายตาการวิงเวียนศีรษะนะครับ ด้านสุขภาพนะแต่ในด้านอื่นๆก็จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยมีเงินมีทองเข้ามานะครับอาจจะมีคนมารักมาชอบนะต่อมาแล้วก็ดาวศุกร์วันนี้ดาวศุกร์เสริฐ นะศุกร์เสริฐหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วนะครับทำเร็วได้เร็วฟุบฟ้าฟุบฟ้า นะแล้วก็เป็นจุลจักรก็เร็วเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นศุกร์เสริฐตั้งแต่ช่วงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ ก็เข้าสู่ราศีเมถุนเป็นอุดมเกณฑ์ นะครับเล็งชาวลัคนาราศีธนูก็เป็นอุดมเกณฑ์โอ้ยทำไมชีวิตถึงได้ดีขนาดนี้เอออำนาจวาสนาดีในดวงชะตาเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมคุณต้องรวยนะ เออ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะในช่วงกลางเดือนสิบหกนี้สิบสองราศีคุณต้องรวยทั้งสิบสองราศีถ้าคุณ ไปดูตัวเลขที่อาจารย์บอกคุณ <laughs> ไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะแต่ว่าเนี่ยไม่อยากพูดมากเดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานดาวการงานไม่ดีมีปัญหาอุปสรรคต้องระวัง นะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่แล้ว นะครับคุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องหลายเรื่องงานก็ได้ นะการงานของคุณ ส่วนในด้านของการเงินการทองเนี่ยนะครับนะก็หาเงินเก่งหมุนเงินเก่งนะ ก็พยายามวางแผนในเรื่องของการเงินที่ดี นะครับชาวราศีธันราศีเมษจำไว้เลยคุณจะต้องกำหนดนโยบายในเรื่องของการเงินของคุณ กำหนดเลยตั้งธงไว้ปักไว้ แล้วเสร็จก็ให้มันรันไปตามระบบอัตโนมัติ นะแล้วคุณไม่ต้องไปคาดหวังต่อสิ่งอะไรมากมายเดี๋ยวมันดีของมันเอง นะครับและดวงชะตาคุณวันนี้ก็ถือว่าเป็นปฐมเกณฑ์คุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมแสดงว่าถ้าคุณสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานได้เนี่ย นะครับปฐมปฐมเกณฑ์ก็ทำงานดี นะการเงินคุณอาจจะมีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของภาษีต่างๆนะครับรวมถึงคนรักคู่ครองก็ออกสังคมบ่อยด้วย นะส่งเสริมให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมมากขึ้นนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพการเงิน นั้นในช่วงนี้คุณจะหาเงินหาทองเก่งทำอะไรรวดเร็วนะครับกินเร็วนอนเร็วเออในดวงชะตาคุณ รวมถึงเรื่องบนเตียง <laughs> จุ๊จุ๊จุ๊แหมพูดอะไรนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในด้านของการงานเนี่ยนะ ดาวการงานเป็นวินาศเพราะฉะนั้นการงานคุณเนี่ยก็ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องไปรีบร้อนต่อสิ่งใดระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดหนึ่ง นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับพยายามเล่นแร่แปรธาตุเข้าไว้ดีที่สุดในด้านของการเงินก็มีโอกาสได้เงินได้ทองนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้น วันนี้คุณเนี่ยจะมีโชคลาภไม่ธรรมดาเลยนะ เออมีโชคลาภไหลมาเทมา <laughs> นะไหลมาเทมาดีในดวงชะตา นะแล้วก็ อำนาจวาสนาก็มีมาโอ้ยดวงคุณดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยนะระวังสุขภาพ เล็กน้อยโรคกระดูก ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวศุกร์เป็นวินาศนะครับความรักก็ลึกลับซับซ้อนมีรายจ่าย นะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับดาวพุธก็ กุมรักวินาศกุมรักนะครับเพื่อนมีเกณฑ์การไปมาหาสู่ติดต่อสื่อสารต่างๆนะส่วนในด้านของความรักเก่าๆไม่ค่อยดีในดวงชะตาของคุณ นะครับนะในด้านของการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ต้องอดทนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวศุกร์เข้าราภะแล้วคุณจะมีโชคลาภในด้านของการงานที่ดี <coughs> นะครับก็จะประสบผลความสำเร็จ นะเออเพราะฉะนั้นพยายาม มีความสุขเข้าไว้นะครับและรวมถึงในเรื่องของการติดต่อกับเพศตรงข้ามเนี่ยมักจะราบรื่นเป็นพิเศษนะเออผลพลอยได้นะครับในด้านของการงานของคุณก็ถือว่าดีอย่างที่บอกการเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับหรือสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีต้องดูแลสุขภาพของคู่ครองนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันโดยตามคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวพุธก็อยู่ภพลาภะการงานดีนะครับได้รับการช่วยเหลือดีการเงินก็เริ่มดีขึ้น นะคุณอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนนะครับเออบางคนก็อาจจะลงทุนในเรื่องของการงานจ้างคนทำงานแทนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะในดวงตาคุณส่วนในเรื่องของความรักและผู้หลักผู้ใหญ่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับระวัง สุขภาพนิดนึงเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลในด้านของการงานนะครับบางคนก็นำงานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบกลับมาทำที่บ้าน นะคุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาด้วยนะครับเออและดาวประจำตัวชาวราศีตุลเนี่ยนะครับตนุสุภะ แหมอาจารย์เพิ่งดูดวงชะตาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับไปก็บอกอาจารย์แม่นมากเลย เออนี่เขากลับมาดูอีก น่าจะดูเลิกนู่นนี่นั่นอีกนะเออเป็นมงคลซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอ นะเพราะฉะนั้นต้องบอกเสมอเลยชาวราศีตุลคุณจะได้เฉลิมฉลองแน่นอนในช่วงเดือนนี้เนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเร่งบุญเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับความเสียหายเป็นงานของคุณนะจะต้องทำให้ดีขึ้น นะครับส่วนในด้านของความรักของคุณในวันนี้นะคู่ครองอาจจะเป็นคนที่ขยันในการทำหากินก็ได้ นะครับการเงินก็จะหมดเปลืองไปกับเพศตรงข้ามนะแล้วก็จะรับกลับกลับกลับเข้ามาด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวอาทิตย์ยังอยู่ภพมรณะ นะครับดาวคู่ก็มาเป็นมรณะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักคุณคุยกันให้น้อยๆเข้าไว้ดีที่สุด ถามคำตอบคำไปไปมามา แยกห้องนอนได้ยิ่งดีนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง นะในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านของการเงินนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้เงินประสบผลความสำเร็จ นะเออก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับแต่คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะชาวราศีธนูเนี่ย แม่มันดีดีด้วยบุญกุศลนะ บางคนเนี่ยนะเขาบอกราศีธนูบอกทำไมไม่ดีสักที ผ่านมายังไม่ดีเออเนื่องจากมนุษย์อยู่ๆภพปุตตะ พอสิ่งที่ดีๆใหม่ๆของคุณเนี่ยมันจะขึ้นมามันก็แวบ หายไปถูกทำลายไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยดาวมฤตยูมนแล้วคุณจะดีห้าเดือนโดยประมาณ นะครับพยายามเร่งสร้างบุญสร้างกุศลให้เต็มที่คุณจะประสบผลความสำเร็จนะวันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปนู่นไปนี่ไปนั่น นะครับแต่การเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรชาวราศีมังกรดวงชะตาคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จ นะครับจะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในด้านของ การงานของคุณเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นด้วยเช่นกันก็ต้องระวังบุตรบริวารด้วย นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวอังคารอยู่ภพสาชะ นะวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานก็ต้องอดทนนะครับส่วนการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะถ้าคุณติดต่อเจรจาในเรื่องเงินเรื่องทองก็จะประสบผลความสำเร็จ นะดาวศุกร์ก็เข้าสู่ในภพปุตตะ นะในช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่ดีนะเออเลขหนึ่งกับเลขหกก็โอเคนะ <laughs> แหม ไปโชคดีกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ยนะดูชะตาคุณดาวพฤหัสบดีทับคุณดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับมนุษย์ยูเข้าสู่ภพชาติช้าเนี่ยหมายถึงมีเพื่อนน้อย เพราะฉะนั้นเพื่อนคุณเนี่ย จะนับได้ว่าประมาณ สองสาม คนแค่นั้นพอและต้องเป็นคนที่อายุมากด้วยมีความรู้ถึงจะดี นะครับแต่ส่วนเพื่อนอื่นๆขาจรเยอะแยะ มันเป็นเพื่อนอีเวนต์น่ะ พอผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเร็วเออมันก็แค่นี้แหละ นะก็ถือว่าเป็นช่องทางโอกาสให้คุณในระยะสั้นๆก็ได้ นะในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านของการเงินในวันนี้คุณทำมากได้มากในเรื่องของเงินเงินทองทองนะ ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบสิบสองราศีแล้วนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูเพิ่มเติมว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชุดใบที่หนึ่งนะครับ ชุดใบที่สอง ชุดใบที่สาม โอเคเวลาสิบวิเริ่มเช็คหมอชาสี่หมอเช็คเปิดครับคนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า ห้าดาบอ่าเออคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะครับคุณจะต้องรู้จักการประมาณตนไว้นิดนึงนะบางทีคุณอาจจะไปรับงานรับหน้าแก้ไขปัญหางานให้กับคนอื่นทั้งๆที่ไม่ใช่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณนะครับในด้านของการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายนะอย่างไม่คาดฝัน ส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะครับก็ผิดหวังในด้านความรักเพราะคนรักไม่มีความซื่อสัตย์กับคุณ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ครับ สิบเหรียญดีมากประสบผลความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆการเงินมั่นคง นะครับความรักก็มีโอกาสได้แต่งงานที่ดีด้วยนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามที่คุณได้ครับ The Sun ดีมากคนที่เลือกไพ่ใบที่สามประสบผลความสำเร็จในทุกอย่างเลยทั้งในด้านของการงานการเงินก็ได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน ส่วนความรักก็มีโอกาสได้พบรักมีโอกาสสูง นะครับถ้าคนถ้าใครก็แล้วแต่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานนะครับดีมากนะได้ดูตาจัดโต๊ะจีนเลยนะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ